FC ชัยสิริแทรกเตอร์ครับ วันนี้ผมมาพร้อมกับตัวยอดนิยมที่ใครๆก็ถามหา 6610 2เพลาคานหน้าคาโร่เกียร์กลาง เกียร์ FB 8x2 อุปกรณ์ครบครับ คันนี้นะครับ เป็นอดีตเก่านอกมานะครับ แล้วก็จัดการเช็คเบื้องต้นตามสภาพนะครับ ตาม checklist ของชัยสิริแทรกเตอร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกเครื่องเกียร์ท้ายนะครับ ด้านหน้าผานหลังเช็คโดยชัยสิริแทรกเตอร์ครับ ให้พร้อมใช้งานนี่นะครับคันนี้สเปคเนี่ยเป็นยังไงมาดูกันครับ เกียร์กลาง8x2 นะครับโอ้โหที่ดูเบาะยังใหม่อยู่เลยเบาะยังใหม่อยู่เลย นี่นะฮะ โอ้โห แค่เห็นก็อยากทำงานแล้ว แค่เห็นก็อยากทำงานแล้วครับ นี่ครับมาดูผานหลัง ผานหลังคันนี้นะครับ มาได้ผมให้อย่างนี้เลยครับ เป็นผาน7เป็นผาน7เนี่ย นะฮะ แต่ว่าท่านใดนะครับ ที่อยากจะได้ผานอื่นไม่ว่าจะเป็นผานบุกเบิกผาน3 ปกติผาน3หรือว่าจะเป็นผาน6เลยนะครับ ก็สามารถแจ้งผมได้ครับ ถ้าผมมีผมสลับให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ นี่ทุกคนดูเขาควายยังสวยๆดูเขาควาย นี่นะครับ6610 เป็นตัวรุ่นใหม่สุดของ 6610 นะครับ รุ่น 3 ก็คือจะเป็นปั๊มกลม ไอดีโตหัวฉีดเตี้ยครับ เกียร์ FB นะครับ คานหน้าคาราโร่ครับ ตัว 2 เพลา เข้าได้ปกติใช้งานปกตินะครับ มาลองขับลองดูลองไถได้เลย ที่ชัยสิริแทรกเตอร์ ยินดีต้อนรับทุกคนครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันครับ ว่าเวลาวิ่งเนี่ยคันเนี้ยมันจะหล่อมันจะโหดขนาดไหนไปดูกัน สวยๆเลยครับ สำหรับคันนี้ผมมองว่าสีก็ใช้งานได้แล้วนะฮะ แต่ถ้าอยากจะให้กริบเนี่ย ผมก็จัดการให้ได้ บอกเลยว่างานพืชงานไร่งานดันดินงานดึงเอาอยู่ครับ ดันหน้าใช้งานปกติครับดันหน้าใช้งานปกติ ดูพี่ดูดันหน้าใช้งานปกติ ยกไม่ตก เนี่ยเป็นไงผาน ขึ้นลงเร็วปกติฮะดูเป็นไง ใบใหม่ๆอย่างนี้เลยนะครับ ผาน7ติดมาครับพี่ผาน7ติดมา แล้วถ้าเกิดท่านใดนะครับที่อยากจะให้เก็บเป็นบางจุดเนี่ยก็สมมุติว่าอยากให้ทำสีผมก็จัดการให้ใหม่ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องสีเรื่องอย่างอื่นนะครับถ้ามาลองขับลองดูคันจริงแล้วอยากจะให้แก้ไขตรงไหนเป็นพิเศษหรืออยากได้ตรงไหนเป็นพิเศษเนี่ยผมจัดการให้ได้ครับไม่ว่าจะเป็นหลังคาเปลี่ยนสีเปลี่ยนดันหน้าเปลี่ยนผานหลังผมจัดการให้ได้ครับหรือว่าถ้ามาลองแล้วรู้สึกว่าเฮ้ย มันยังมีจุกจิกนิดหน่อยผมจัดการให้ได้ครับเพราะฉะนั้นมาเลยครับที่ชัยสิริแทรกเตอร์พร้อมดูแลทุกท่านจริงๆ
คันนี้นะครับขอทวนนิดนึง 6610 2เพลาคานหน้าคาราโร่ตัวเต็มตรงรุ่นเครื่องเกียร์ท้ายเกียร์กลาง FB 8x2 นะครับดันหน้าผานหลังครบผานหลังอยากเปลี่ยนจัดการให้ได้ครับ ราคาเนี่ยครับเปิดอยู่ที่ 559,990 บาท ส่งฟรี 300 กิโลเมตรจากชัยสิริแทรกเตอร์นะครับท่านใดสนใจนะครับติดต่อมาได้เลยที่ชัยสิริแทรกเตอร์ 082-359-1544 และเจอกันนะครับอยากจะให้ผมดูแลกริ้งมาครับ